ไปกับสถาบันนี้ อ๋อ
อ่าอันนี้เนี่ยผมไม่ทราบครับว่าในใน process คือ ว่า เขาไปพูดยังไงว่าเขาอาจจะไปกับไปกับสถาบันอื่นก็ได้แบบนี้ผมไม่แน่ใจ
อืมแต่ที่เห็นคือเห็นโลโก้ของ
นะครับอ่าแต่
Korea Job อยู่ในข่าว
ใช่ ใช่ใช่คือเขาคือคุณคนนั้นเขาใช้ภาพของเราไปไปไปใช้
อ๋อ
ครับ
อืม แล้วแล้วเอ่อตอนนี้ เหมือนกับว่ามีคนที่ไม่เข้าใจไปต่อว่าให้ทางเพจใช่ไหมครับ
เอ่อ ปัญหาที่เข้ามาก็คือมีนักเรียนหลายท่านทักมาถามครับแล้วก็ ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มปิด ของกลุ่มของแรงงาน อี ที เอส เนี่ยครับเขาก็เข้าไปคุยกันว่าเออเนี่ย ของที่เนี่ย ตำรวจกำลังตามจับอยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันมันไม่ใช่เราเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยครับเออซึ่งคือคนไปเข้าใจผิดเพราะไปเห็นภาพ
อ๋อ
แล้วคิดว่าเป็นเราซึ่งไม่ใช่ครับเราก็เลยจะจะเคลียร์ว่าไม่ใช่เรา
อ๋อคิดว่าทางสถาบันเป็น อ๋อ
อืม
ครับตอนนี้คืออยากอยากจะให้ Chiang Mai นิว ลงข่าวว่าสถาบันไม่มีความเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับ
ก็ลงข่าวว่าเราก็ ลักษณะของการเปิดสอนไม่ได้เป็นเรื่องของการจัดหาคนมาทำงานแต่อย่างใดนะครับอันแรกอันที่สองก็คืออ่าเราไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับอ่า อ่าผู้ผู้ผู้ที่เป็นผู้ร้ายคนนั้นนะครับอ่า ที่ไปแอบอ้างนะครับคือใช้ภาพของเราเนาะเออทีนี้เราไม่รู้รายละเอียดว่าใช้ชื่อเราด้วยไหมครับทราบแต่ว่าใช้ภาพ
อืม
ครับ
อืม โทษนะครับแล้วก่อนหน้าเนี้ย เอ่อที่ผ่านมาหลังภายหลังจากที่ลงข่าวไปแล้วนะครับ มีเอ่อกลุ่มผู้เสียหายที่เขาใช้
ครับ
ใช้เอกสารดังกล่าวครับ ได้ติดต่อเราไปที่สถาบันหรือเปล่าครับ
ครับ อ่า ไม่เข้าใจไม่เข้าใจคำถามหมายถึงเอกสาร
หมายถึงหมายถึงผู้เสียหายครับที่สามสิบรายนะครับมัน ที่เขาเอาเอกสารเอาเอกสารที่เขาแสดงอะครับ ที่ปรากฏในข่าวเนาะ
โอเค
ครับแล้วคือ มีคนติดต่อไปไหมครับสามสิบรายนะครับ
ไม่มีครับผู้เสียหายสามสิบราย อ่า ไม่อ่าไม่ไม่ได้ติดต่อมาทางเพจโดยแต่อย่างใดครับครับไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาว่าเราเป็น
อืม
เป็นเป็นผู้ผู้กระทำผิดแต่อย่างใดครับไม่มีอันนั้นครับ
อืม อืม
มีเพียงแต่ว่าคนอื่นที่เข้าใจผิดจากการที่เขาเห็นภาพของเราเนี่ยครับ
อ๋อครับ ก็คืออยากชี้แจงว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางอ่า คนร้ายที่นำนำนำภาพของเราไปแอบอ้างแต่อย่างใดใช่ไหมครับตอนนี้
ก่อเหตุ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ แล้วคือ ได้มีการแจ้งความแล้วกับกับทางคนร้ายหรือเปล่าครับ
แจ้งความกับทางคนร้ายหรือเปล่าก็คืออันนี้คืออยู่ในกระบวนการของทางทนายนะครับที่เขาเป็นคนดูนะครับซึ่งความตั้งใจของเราที่ที่เราจะต้องอ่า
อืม
declare ให้มันชัดก็คือคือต้อง declare กับทางสื่อว่าโอเคเราไม่เกี่ยวข้องนะครับกับสองก็คืออ่าทางคนร้ายเนี่ยนำภาพเราไปใช้โดยที่เราไม่ได้ยินยอมนะครับ
ครับอ๋อก็คืออยากชี้แจงตรงนี้
แล้วก็สามก็คือเกิดกรณีว่าถ้าสมมติมีการพูดถึงเราในเชิงเสียหายในทางออนไลน์นะครับเราอาจจะต้องมีการลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อเพื่อเป็นการ protect ของเราว่าอันนี้ไม่ใช่เรานะครับแต่ว่าเรื่องของการดำเนินคดีฟ้องถึงผู้ที่เข้าใจผิดอันนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้ดำเนินการขั้นนั้น
อืม อ๋อครับ
นะครับ
ตอนทาง
อืม
Chiang Mai นิวต้องขอโทษด้วยนะครับคือเราเราก็ไม่ได้ลงเป็นเนื้อข่าวเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันแค่มีภาพติด
ครับ
ข่าว
ใช่
ถ้าถ้าไม่สังเกต
อืม
คือนิดเดียว
เราก็ไม่เห็น
ใช่คือคนทักมาเยอะมากเลยครับแล้วก็ยอดก็ตก
อืม
ยอดตกเอ่อสี่วันนะครับ ใช่สี่วันละห้าหมื่น
อืม
อืม
ประมาณสองแสน เซลล์ดิ้นพลาดเลยครับผมก็แบบโอ้ยตายแล้ว
ครับ แต่ตอนนี้ทางเพจทางเพจทางบริษัทเราก็ได้มีการชี้แจงไปเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราลงบันทึกประจำวันแล้วก็เอาเอาตัวลงบันทึกประจำวันเนี่ยโพสต์ขึ้นหน้าเพจ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ได้แจ้งกับคนที่เขาทักเข้ามาถามทุกท่าน นะครับว่าว่าเราไม่เกี่ยวข้อง
อ่าตรงนี้ ตรงนี้ผมจะเอาหลักฐานที่มีการโพสต์หน้าเพจมานำเสนอเพื่อยืนยันด้วยได้ไหมครับในข่าว
ได้ครับยินดีครับมันมันจะเป็นโพสต์ที่ปักหมุดไว้หรือหรืออาจจะให้คุณนัทนะครับส่งให้อีกทีหนึ่งด้วยครับ
ครับ อ๋อได้ครับได้ครับโอเคครับผม
ครับ
ถ้าถ้า Chiang Mai นิวลงลงโพสต์แล้วรบกวนทางเพจแชร์ให้ด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับ
อืม
งั้นเรียบร้อยเนาะ
โอเค ก็
ขอบคุณมากนะครับครับ
ครับก็ที่เหลือเดี๋ยวจะ
ครับ
ครับ
จัดการให้นะครับผมเป็น
ครับ
แค่นี้เหรอครับ
เป็นข่าว
ใช่ครับก็คือ
ครับก็เดี๋ยวเขียนข่าวเขียนอะไรให้อีกทีครับ
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลงส่งลิงก์ข่าวให้นะครับ โอเคครับสวัสดี
อ๋อได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ